ครับผมบุญชัยสบุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สบุญมีฤทธิ์ครับ
อยู่ที่ปิ่นเกล้า
ครับ
อ่ามีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างเดี๋ยวตอนนี้
พวกพี่ๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุสิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบกว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอแรมโบ้จิ๋วไม่เคยต่อยกันแน่นอนครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ครับไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิบนเวทีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
อยู่อยู่นี่ครับ
ขาอากาศนี่วันนั้นต่อยกับ
ครับ ก็จะ กันนรงค์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ร้อยหกครับ
ก็เวทวันนี้เลยเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ครับ เกินสองขีดครับ
สองขีดก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายร่างกายของเราไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณ
หกสิบกว่าไปครับ
เราคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ้าวนี่ขอโชคดีขอบคุณมากครับไป
ครับ
ครับแล้วว่าเกี่ยวสอบที่บ้านเมืองครับ
อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เกือบเดือนครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ดวงวังตายครับ
อยู่ที่จังหวัด
ชลบุรีครับ
อยู่ชลบุรีนะอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมแล้วมั้ง
มีพี่เพชรนายาพี่แก่นเพชรครับ
ก็เพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายเช่นกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกแก่นสิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเรามวยสไตล์อะไรครับ
ห้าสิบสี่ครับ หกเครื่องครับ
เราวันนี้เราเลยต้องมาเจอกับบุญชัยเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
เคยครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ค่อยแก้ไขบนเวทีครับ
มาก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อนเนาะและล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ที่นี่นะครับ
ที่สถานการณ์นี่วันนั้นต่อยกับ
หาหลานครับ
เป้มั่ง
คาดโดนน็อกยกแรกครับ
อ๋อเพราะว่าโดนน็อกเนาะวันนั้นไปโดนลูกอะไรอ่ะ
คุกครับ
อ๋อจังหวะพอดีก็เลยหล่นเลยวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยหกครับ
ร้อยหกวันนี้ก็เวทเดิมเลยนะเมื่อกี้สอบหนักยัง
จางครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ได้
จุดแปดนี่แหละครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายหน่อยหนึ่ง
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมแจ้งเกิดป่ะ
พร้อมครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบเจ็ดสิบครับ
เราคนจังหวัด
กัมพูชาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
วันนี้ฝากชาวชลบุรีกับชาวกัมพูชานะครับวันนี้เต็มที่ครับ
วันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับครับผม